ดอกไม้มงคลประจำวันเกิดสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีควรจะปลูกดอกไม้อะไร เพื่อส่งเสริมดวงชะตาถูกโฉลกกับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีมากที่สุด คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ลักษณะนิสัยนะครับของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ก็จะเป็นคนชอบค้นคว้าชอบหาความรู้ อยากรู้อยากเห็นชอบทดลองนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็จะมักแสวงหาคำตอบด้วยตัวเอง นอกจากนั้นแล้วท่านที่เกิดวันพฤหัสบดียังเป็นคนชอบความท้าทาย เป็นคนมีสติปัญญาดี ดูภายนอกอาจจะนิ่งๆ แต่จริงๆแล้วเขาจะเป็นคนมีเหตุมีผลในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ เป็นคนช่างสังเกต พื้นดวงจะแข็งกว่าวันอื่นๆ นั่นหมายความว่าจะเป็นคนดวงแข็ง จะทำอะไรมักจะประสบผลสำเร็จ มีสิ่งมาทำลายได้ยากนั่นเองนะครับสำหรับดอกไม้ที่เหมาะสมกับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีก็ได้แก่ดอกกุหลาบสีเหลือง ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ถูกโฉลก ถูกชะตากับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีมากนะครับ เพราะว่าดอกกุหลาบสีเหลืองนั้นจะสื่อถึงความรักที่มั่นคง และยังเป็นดอกไม้ที่แสดงออกถึงความน่าเกรงขาม และเป็นที่เคารพแก่คนทั่วไปอีกด้วย เพื่อเป็นการหนุนดวงเสริมดวงชะตาให้เกิดกับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี จึงควรปลูกดอกกุหลาบสีเหลืองไว้โดยรอบนะครับ อาจจะเป็นรอบบ้านของเรานะครับ หน้าบ้านข้างบ้าน หรือว่าแม้แต่ในที่ทำงานก็ควรจะมีดอกกุหลาบสีเหลืองปักไว้ในแจกัน นอกจากดอกกุหลาบสีเหลืองแล้ว ดอกไม้ที่ถูกโฉลกและเป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้แก่ดอกสโหนนะครับ ดอกราชพฤกษ์และดอกบานบุรีนะครับ ซึ่งดอกไม้เหล่านี้ก็จะเป็นดอกไม้ยืนต้นที่สื่อให้เห็นถึงความเปล่งประกายนะครับของความเจริญก้าวหน้า เมื่อดอกไม้เหล่านี้ออกดอกมาสีเหลืองอลาม ก็จะยิ่งแสดงถึงความมั่นคงมั่งคั่ง ความแข็งแกร่ง ความแข็งแรงสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าดอกไม้ที่เป็นมงคลที่เหมาะสมกับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นล้วนแต่เป็นดอกไม้สีเหลืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบสีเหลืองนะครับ ต้นสโหนต้นราชพฤกษ์นะครับ และต้นบานบุรีพวกนี้นะครับ ก็ล้วนแต่เป็นดอกไม้ที่มีลักษณะสีเหลืองและมีความเหมาะสมกับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ หลังจากที่ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีปลูกดอกไม้เหล่านี้ลงไปแล้ว ก็ควรที่จะอย่าลืมที่จะบำรุงดูแลรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย เพื่อให้ต้นไม้เหล่านี้ออกดอกที่สวยงามบานสะพรั่ง จะยิ่งหนุนดวงส่งเสริมมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ